ผมเดินมาตรงสระน้ำนะครับ ของหมู่บ้านนะครับ ตรงที่ผมทำงานนะครับ ผมก็สงสัย เอ๊ะ ทำไมน้ำมันเป็นแบบนี้นะ ก็ทำยังไงให้เป็นโดมนะครับผม ดูสิครับ น่าสนใจมากเลยนะครับ เออ เผื่อใครจะเอาไปทำที่บ้าน ผมเลยลองเข้าไปใกล้ๆดูนะครับ อ่า วิธีการไม่ยากนะครับ นี่ เพื่อนๆสังเกตตรงข้างบนไหมครับ นั่น เขาจะมีจุกปิดอยู่ แล้วก็ไอ้น้ำดันขึ้นมา แล้วก็มันโดนจุก แล้วมันก็จะออกมาแบบนี้เลยครับ นี่ มันก็เลยออกมาเป็นโดมเลย สวยเลยนะครับ ถ้าน้ำแรงหน่อยก็จะโดมใหญ่ๆหน่อยนะครับเนี่ย แต่ต้องทำรอบๆไอ้น้ำออกรอบๆนะ แต่ถ้าบางจุดที่น้ำมันติดมันก็จะไม่เป็นโดมนะครับผม มันจะออกโดมดีๆนะครับนี่ การทำน้ำเป็นโดม เออ มันก็ไม่ยากเนาะ นี่คือความคิดของช่างเขานะ ส่วนอันนี้นะครับ โดนลมนะครับ ดูสิครับ นี่ พอโดนลมมันก็เหินๆหน่อยครับ เพราะจุดนี้มันอยู่ข้างหน้าครับ ลมมันโดน เออ มันก็สวยไปอีกแบบเนาะ นี่ บอกแล้วคนไทยฉลาดนะครับผม นี่เขาทำกันเองนะครับ ช่างทำเองนะครับ ไม่ได้จ้างแบบไอ้คนทำน้ำตกนะครับผมเห็น หรือเปล่า เออ ไม่รู้นะ เอ๊ะ หรือว่าจ้างวะ อันนี้ผมก็ไม่รู้ แต่เห็นมากันไม่กี่คนแหละ อืม แล้วก็ต่อท่อขึ้นมาก็สวยนะ นี่ข้างบนนี้เป็นแบบ อ่า ยุโรปเลยนะครับผม น้ำตก นี่การทำน้ำตกหน้าบ้านนะฮะ แบบง่ายๆนะครับ ใช้ท่อแบบนี้เลย ดันขึ้นมาครับ แต่ถ้าให้สวยต้องปิดท่อหน่อยนะ เอาเป็นเหมือนหินอะไรก็ได้เนาะ ทำเป็นขึ้นทรงขึ้นมาแล้วก็ออก เออ อันนี้เห็นเป็นท่อเลย มันก็ดูแบบ มันดูหรูแต่ออกจะบ้านๆหน่อยหรือเปล่า ก็ไม่รู้เนาะ เออ เนี่ยครับ วิธีการทำให้น้ำเป็นโดมก็แบบนี้แหละครับ